แม๊กกี้นะครับผม คือ
มัน
มื้อนี้
เก็บ
จ่ายค่าตัว
อ๋อ
จ่ายค่าตัวเนาะ
จ้ะ ครับ จะให้ นับว่ามีเท่าใด
เพราะว่าอยู่หันก็บ่ค่อยได้ขายเลยนะ
อ้าว
เฮ็ดจั่งใดเอาเงินนำผู้ใหญ่
ขอบคุณครับ
ครับ
เอ่อ ห่วย
<laughs> มีหวยวะ
เอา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 
อิหยัง
บ่บ่บ่เอาละผมบ่เอา
เอาคือวาจั่งซั้น
เอา
เอาให้
บ่เอาเลยบ่
บ่บ่บ่เอาบ่เอา
ป๊าดเงินแบงค์ซาวไปตึบหนึ่งบ่เอา
เอาผู้ผู้หลัก ผู้หลักผู้ใหญ่ <coughs> เอาเงินให้บ่เอาได้ไหม
เอาบ่ไปหยังครับบ่ไปหยัง อ่ะ
เอาเป็นหยังก็บ่เอาเดี๋ยวนี้
โอ้ย
เป็นหยังก็ได้สู้ก็ได้สู้มาเสียดังเลย
คือบ้านผม
มันจะเข้าร้านค้าได้บ่เนี่ยเงินแบบ
ได้
โอ้ โหดไหลโหดไหล ยอมรับเลย เอาเอาไหม
หึ
เนี่ย
เท่าไหร่
ฮะ สามร้อย
อืม
โอ้ยก็จะหูจักสุยางโพด
กำลังเทียบเงินอยู่งั้น คิดว่าอันวะ
อันอันก้อนหนานี่นี่บ่เป็นเงินเลยติเนี่ย
คิดว่า บ่ครับ
มันเป็นอิหยังเอา
ตัวจำนำเขาให้คุณ
วินใบลอตเตอรี่
เป็นเลขว่ะ
ใบลอตเตอรี่
โอ้ยอมรับเลยยอมรับเลย
อันนั้นด้วยเอาน้ำให้นั่งด้วยหมากอิหยังนั่น
มัก
อันนี้หมากหยังเอา
เอามายังคำมา
อืม
อ๋อเกี่ยวอันตัวซุ่มอยู่ด้านนี้เท่ากันนั้นไม่มา
อ่า หมักทุเรียน
โอ้ย คือหัวหมากทุเรียน
คิดว่านะ
สัดเจนวันนี้เนี่ย
มันเป็นน้ำจังสิ
อืม
อืม
อยู่มองล่างก่อนนะ
อันนี้เดี๋ยว
เอาแก้วก่อน
ลำไย
โอ้ย
หมักลำไร
เอา ต่อไปอีก
เอ๊ะ
เอา
หมักเงาะ
อันเดนอันเดปูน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 
สังทอง
ฮะ
สังทอง
ยังเอา
อันนี้อิหยังเอาเหนียว
อันนี้บ่ เอ๊ะหมักหยังหมักสมหรือหมักแตงโมหรือหมักนาว
ดมก่อนดมก่อน
มักนาว
หน่อยหมักนาวจริงนี่
มันไม่ไงเดี๋ยวมันเน่าเนี่ย
หมักนาวหมักนาวใหญ่เลยพันพันใหญ่
วุ้ยหูหมด
บางบางหันไปได้ยินคุยกัน
อืมอันนี้เดี๋ยววันนี้วันนี้อันนี้ยังเนี่ย
หืม
อันนี้หมากยังเนี่ย
รักแล้ว
นี่นี่
ฮะ
นี่
มะกอก
ได้เบิด
นิสัยเนาะ
คันหูปะนี่ยางเมียเองรถใด
ทรงไหนเห็นว่ากระดาษ
เมธาทำเอินไป
ว่าอะไร
เอาล่องล่องล่องเอิญแก็บด้วยเอิญแนวไหนเอา
วุ้ยเอินมาเขาก็มาเลยเหรอ
อืม
อันนี้อีหยังเหนียว
เรามีหอดเป็ดเนาะ
ฮะ
เออแล้วตอบคอมเมนต์ข่อยไว้ไว้ตอบ
อันนี้ขนม
ข่อยทักไปนะ
ขนมอันนี้กินได้ป่ะนี่
แบบว่าตอบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปเขาคุยกันเองนะ
ของปลอม
ลองกินเบิ่งได้ป่ะ
มีหอดไปเลยไล่สดทุกมือ
ก็ตอบก็จะเขาคุยกันเนี่ย
ว่าผมลองกินเบิ่งได้บ่ขนมมันนี่
เราลองกด
เออลองกินได้อยู่ถ้ามันถ้ามันกินได้ก็กินไปเลย
แต่มันหยิบจังไดก่อน บ่มันหยิบจังไดให้นี่
เออยิ้มสั่นละเอาเปียกออก
เอาเปียกออกก่อนเถอะ
เออ
ลองกินได้บ่
ทดสอบนะทดสอบ
บอกกับง่วงคือกันมาเราตอบยัง
ทดสอบระบบเสียงบ่
มันกินยังไงวะ
ไงว่าเรา
เอาใส่หูดังแล้วก็แงออกมาทางหนึ่ง
จะมีแอปของเราว่าซั่น
แซ่บปะ
ก็โอนะ
อืมก็โอ้อยู่นะ เอาขี้นั่นด้วย
หืม
เอาขี้เห็นเด็กหน่อยดิ
นิสัยนะ
ขนมเขาเฮ็ดสมอันซาลือเบิดเมืองอุดรเนี่ยนี่เออเอาไปนี่
อ๋อเสียไว้นี่บ่ เดี๋ยวคุณบ่
โอ้ หลายตัว
เอาเอากูก็คัก
มาไงเอาเตรียมมือมา
อืม
เอาบักเงาะยังเหลืออยู่
มันบางอย่างขึ้นหน่อยแต่บักเล่นจริง
บ่แม่นบักเรียนยังสิมาแข่งปานนี้
บ่เบิ่งดีๆดมเบิ่ง
บักยัง หืม
เอาจับเบิ่ง
สั่นเบิ่งดู
กินบ่เคยกินบ่
เออหมักยัง
มานี่บ่เคยกินบ่รู้จัก
บ่เคยกินบ่รู้จักหมักยังก่อน
บ่
อันนี้เด้บัดนี้
หืม
อันนี้เด้บัดนี้
ยัง
นี่นี่นี่
โอ้ย มักสตอ
มายัง ว้าดมเบิ่งดู มันคือนั่นบ่
เอาสตอ
คือผักเกษตรบ่
อืมคล้ายๆกันละ
อันนี้บ่ฮู้จักมะเขือนะพี่กี้เอ้ยพี่
ครับ
ที่ว่าพี่จับเมื่อกี้
ครับ
จำไว้บ่นี่บักเขียมันสิเป็นรูปลักษณะแบบนี้ เนี่ยมันสิเป็นเนี่ย
ให้เราบอกให้
โอ้เนี่ยบักเขียเนี่ย
เออมันสิเป็นงางสั่นละเบิ่ง มันสิเป็นขวนจังซั่น
อืม เคยเห็นแต่เข้าเจ้าฟ้านไปนั่นเป็นเปียงไหม
อ๋อ
อื
อยู่ในนั่นน่ะ
ม
ไม่เคยกินแบบนี้
บ่เคยเห็นรูปลักษณะหน้าตา
บ่ครับ หน้าตายัง
ไปเมียกันเด้อบัดนี้ไป
ตาบักเขือ
ทรงเนี้ย
ส่งแน่โอ้มันจะได้สนแท้
โอ้เว้าเสียงอ้อยออดอ้อนเด้อ
ไปส่งหลานไงนะ นะ
<laughs> ทรงลาพุ่นเด้อ
มันหามากคือมาเองได้เป็นอย่างเงี้ยเมื่อสิเมื่อเองบ่ได้
อืม
เอิ้นผมหลอกอันนั้นว่าอันนี้อยู่อันนี้เอิ้นเดียว
ว่าเขาล็อกดาวน์บ่ให้เก็บเลย
บ่ลอกดอก
เก่งค่ะ
ไปหับไปส่งเมื่อก่อนล่ะเก๋มันสิไปกาถิ่มน้อง
เดี๋ยว ตอบคอมเมนต์ตอบก็หันเลยเด้
เขามีแอปอ่านหรือเปล่า
พิมพ์มา
เดี๋ยวให้ถามก่อน
แอปไวไฟไง
ครับ
ตอบคอมเมนต์นั่นคือตอบได้ไวได้ว่าแท้เฮ็ดจังไดเป็นจังไดคือตอบเป็น
แล้วก็ มีจำนวนผู้ชมอะไรพวกเนี้ยรู้จักหมด
ก็มีแอปแล้วกับฟัง
บ่สมมุติโทรหาบัวแก้วดูเอาโทรเฟซเอา
เอาเอาสมมติสมมติโทรหาดู
เอา
สมมติโทรหาดู
ต้องหาจังได
เอาดีๆกดกดให้เขา
โทรหาบัวแก้วดูกดแนวใด
นี่ก็กดจังสิ นี่ก็กดจังสิแล้วแล้ว นี่ก็เข้าไปแล้วก็ นี่ก็โทษจังสิแล้วนะ
โอ้ยเก่งอะ
เออ
มาแล้ว
อะ
มาแล้วอ่ะ
เออ
เออ
อืม ความสามารถเฉพาะ
เฮ็ดมันผู้ใดบอกอยู่ในหันเอาโทรหาอันนั้นเดียว
โทรหาเยดูเอา
ฮะ
โทรหาเยดูเอา
โทรหาเจ้า
อืม
อ๋อโทรศัพท์มันหลุดเนี่ย
โทษได้เหรอ
ไม่ได้เปิดพี่ลองเปิดเสียงขึ้นดังๆหน่อยเขาอยากรู้ว่า
ไม่โทรศัพท์มันจะมีระบบผู้พิการก็คือ
โทรหาบัวแก้วด้วยแบบว่าเปิด
ต้องแตะแต่พิเศษตัวเขา
เอาสมมติว่า
เปิดเสียงให้เจ้าได้ยิน
แทนที่เขาให้
ไปคอม
นำจังซี่แหม
เทียเดียวอันนี้ก็
เมนต์ไปคอม
อ๋อ
จะแตะหลายเที่ยขึ้น
เมนต์บัวแก้วโพสต์อยู่ในเฟซดูไปคอมเมนต์ดู
เออดีแล้ว
แต่ลายเสื้อคือสิเป็นหยังมันหลายคนน่ะที่
ฮะ
แล้วเรามีมันจะมีลำดับขั้นมันจะไหลขึ้น
ไปคอมเมนต์ดู
คอมเมนต์ในเฟซน่ะ
แต่เรามีแทนที่มันจะถือมันมันกลับไหลนี่ผู้นี้แต่เราไหลผู้นี้
แมน นี่แม่นี่แม่นี่แม่ เดี๋ยวเราสิไปคอมเมนต์อยู่ในเฟซอ่ะ ในเฟซเด้อข่อยขายเลขน่ะไปคอมเมนต์อยู่ตัวใดมันสิออก
อืมอยู่ไสเนาะบัดนี้
ว้าย
โอ้สุดยอด
ใช่แบบ นี่แห้งอ่ะ
เข้าโปรไฟล์แล้ว
เดี๋ยวไปหาโพสต์ก่อน
โอ้
คอม
แห้งอ่ะ
โพสต์โพสต์อันใบลอตเตอรี่น่ะบ่
เออ
อ่าเอา
มันคือสิเก่งมันคือเก่งแท้ว่ะ
ก็อยู่แบบนี้มาตลอดเนาะ
คอมเมนต์ดูว่ามันสิออกตัวใด
ไม่
ป้าเราเก่ง
ไม่ว่าปอพูดนะ
อุ้ยพ่อเซย อุ้ยกดถูกใจอุ้ยคอมเมนต์ได้เซยเอาตัวใดเอา
นะ บอกเอาคอมเมนต์
เบิ่งดูบัดนี้
วูกดเอา เออ
เอาเลยเด้อพี่น้องสื่อเด้อวันนี้เด้อ
เอาใจถือว่า
เจ็ดหาแล้วพี่น้อง
สื่อเด้อวันนี้เด้อ ว้าว
ว้าตัวเดียวกันเลยแม็กกี้เฮา
โคตรทึ่งเลย
ตัวเดียวกันเลยครับฉันได้
โอ้อีนี่อีมันบอกแบบแบบนั้นไม่เป็นผู้ใดเลยเนี่ย
มันเป็นอีซีอีซิลี อีเดียวกันมากับอีซิลีน่ะ
คนละคน
โอ้คนละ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 
คนละคน
โอ้
ยิ้มด้วยบ่นี่ กีบมือด้วยบ่นี่ กีบมือกีบหงาย
เอาเอาไปข้างเลย
กีบคว่ำสตั๊กบ่นี่รำระบำชาวเกาะ
หลังมือก่อน
เออไปไปล้าง
อาบมา ล้างอยู่ครัวบ่ให้สิล้างเออเออนั่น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 ล้างอยู่ครัวเลยสิล้างในห้องน้ำ
โอ้ยนั่นนั่น ไปของน้ำหมดแล้ว
อ่าตรงมา ตรงตรง
งานจัก
พี่โบเกียวบอกว่าให้ไปคอมเมนต์ตรง
นี่นี่มันเป็นพักมันเป็นพักบาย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 
เออ
จบเบี้ยว
เอ้าคนลอตเตอรี่แล้วรู้ได้ไงว่ามันโพสต์อัน
นั่นละ
มันแล้ว
แล้วแล้ว
มันมีอ่างล้างมืออยู่
เออ เออแล้วพี่เก่งพิมพ์ได้พร้อมเงินเงินมากเลย
ไปแล้วครับพี่น้องเข้าห้องน้ำแล้ว
หาโปรไฟล์แล้วก็เข้าไปมอง กดถูกใจไว้ก่อนกดถูกใจแล้วก็
เขา ออกมาแต่เถิง
ฮะ
เคยไปแล้วสองรอบ
มาบังหันเนี่ย
อะคือบ่ล้างปากแม่
ฮะ บ่ลืม
โอ
อัน้นี้กระดาษเช็ดศพ
ยเนาะ
ว้ายประกาศเสร็จแล้ว ว่าได้ตายแหม
เซ็ดปากเซ็ดปาก
โอ้ยเราร้องอยู่เอามัน
เซ็ดพี่ศพน่ะแม่เขาเอื้อนเออ
โอ้ว่าจังสันแน่เว้ยเซ็ตทบพอดี
ถ้าเบิ่งได้อพี่น้อง ถ้าเบิ่งด้านหน้านี่มื้อเช้าสิหน้านี่บ่ได้ถ้าเบิ่งได้ นางสิว่านั่งอาบน้ำ
อาบแล้ว
เอาทำแล้ว
สิว่าอาบน้ำท่านเฮา
มืออื่นข่อยจะบ่ถ่ายคลิป
มื้อนี้
เจ้ากลับไปเลยจะไปส่องกระจกเบิ่งเลยเด้อ
มื้ออื่นเขาจะมาถ่ายคลิปเด็ดค่ะ
สิมาหยังบ่เนี่ย
ฮะ
อยู่หันละ
เอาบ่ให้นั่งแต่
เอาพวกนี้เก้าอี้พุ่นมันยังบ่แน่น
ฮะ ให้นั่งใช้บัด
นั่นละ นั่นละนั่นละดึงเก้าอี้มา นั่นล่ะ สินั่งอยู่นี่เห็นบ่บ่มีอันบ่
ฮะ
เฮียสิเมียเหรอเด้สิมานั่งหยังอยู่นี่
เมื่อไรวะ เอาเมื่อแต่ถึง
สิเมื่อเดียวนี้ล่ะ
เอาเมื่อไรวะ ไปส่งแม่เห็นว่ากันได
ไปแล้ว
ไปส่งเนี่ย
เฮ็ดเสียงอ่อนวอนก่อน
เนาะ
อีกก่อน
ส่งหลานแม่เห็นว่ากันได
ว่ามันเป็นตะเลียตูนให้เสียง พอไหม
เอาละ
ว่าบ่เป็นตะเลียตูนบ่ไปส่งดอก
โอ้ยเราไปส่งหลานแม่เห็นว่ากันไดเนาะ นั่นนั่นเนาะ
ไปไปเอาขนของขึ้นรถไม่ให้มาน้ำเด้เหมือนนี่บ่มีไผขนให้เด้
ฮะ คนของคือรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวไส้เดี๋ยวไส้
บอกไผ
บอกเจ้าไหม
ครับ
บึ้ย สบายเนาะแม่กี้เนาะบ่ต้องรับรู้อิหยัง
บ่รับรู้ในโควิดก็มีปัญหา
ว่าแล้ว
<laughs> มีผลกระทบน้ำมูอยู่ซื่อ
ลิงแล้วจะจับมือเสีย
เสียไม่จับมือลิง
ไปลูก
นิสัยเนาะ
กลับหลังหัน วุบ ขวาหัน ไป
เดินไปเอง
อืมเดินเอาเอง
ตรงตรง ละค้ำค้ำบันไดไป เดี๋ยวนะซ้ายซ้ายซ้าย
นี่นายเดี๋ยวเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สิไปเอาของหรือสิไปเอารถ
ซ้าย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 
ไอ้ตามความเบิดนะ
ฮะเดี๋ยว
เดี๋ยว
ได้
ไปใช้
ซ้ายเลี้ยวซ้าย
ได้ของของเดี๋ยวที่ให้
ซ้ายพี่ซ้ายซ้ายตรงนี้แหละอ่าตรงไปบันไดเด้อ
โอ้ระวัง
เตะบนตะเนาะเตะบนตะเนาะ ระวังบันไดเด้อบันไดบันได
เก้าเก้า
ค่อยๆค่อยๆ
บันได
บันไดอยู่
เก้าเก้า
บันไดบันได
เออเออ สองพัก
สองขั้น
สองขั้นสองขั้น
อีกหนึ่งขั้นโอเคหมดแล้ว
เออ ไปบะนี่ตรง
กลับเรือปลาอยู่ใช่หรือเปล่าเนี่ย
เอาวัดดีเพิ่นล่าเพิ่นก่อน
ผม
เอาของไปไหน
เอาแล้ว
เอาแล้วผมยกให้สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับไปด้วยครับเด้อ
ไปความสุขจงมีแต่เจ้า
อ่า
ครับผม
เอาตามเพื่อทัด
นะ
ตรงตรงมานี่ตรงตรง
นิสัยเนาะ
อยากมาคนพากเลย
ตรง ขวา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 
เอามันเบิ่งเอาแบบนี้
ขวาขวาขวา นั่นละประตูซ้าย
ซ้าย
นั่นละเปิดประตูป่ะนี่
นะ
เปิดจังไดบ่เนี่ย
เปิด
กดรีโมทดิ
ดันออกไป
เอากันบ่ได้เด้
เอาดันเอาลงล่างเอาลงล่าง
อ๋อ
นั่น
หมดดีๆหมดดี้
เว ย
ใส่เกือบผิดคูได้ป่ะเนี่ยสีเหลือง
เกือบปลาอยู่
เอาเกือบคู่
คือกัน
ไสละบัดนี้
ได้เอาเอา
ได้ล่ะ
เอาหาเบิ่งดู
เอา
สีเหลืองสีเหลืองคือกันแน่น่ะน่ะ
ใช่ป่ะ ได้นี่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่เกี่ยวกับ
โอ้ยใช้
หาอีกหาอีก
สีดอกเลย
บ่ได้ดอกเนี่ย
นั่นพอแล้ว
อ้วนไหม
เอากิ้งได้บัดนี้ ตั้งซ้ายที่ทางขวาบัดนี้
ใส่ถึงทางโอ้
ก็สิหูโพด